รื่องราวของน้องลิซ่าแล้วก็ เอ็ม วี อ่า Rockstar ของน้องลิซ่า อ่าคุณป๊อปครับมองมองความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นยังไงครับคุณป๊อปครับ
อืม มองว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ร็อกสตาร์ไม่ใช่แค่เป็นตัวแทนของเยาวชนประเทศไทยอย่างเดียว แต่ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์
ครับ
international อย่างแท้จริงที่
อืม
แรปเก่งมากนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า swag นะคะ หรือว่าความเท่ความแบบนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีดาวแบบว่าทองใส่บนฟัน แล้วก็คือบอกว่าทำให้มันแบบ
เออ
โอ้โห แบบนะเท่มาก แล้วก็ความเขาอดทนมามหาศาลความไม่ใช่แบบว่ามั่นใจก็บอกเพราะว่ามันมีมั่นใจแต่คือฝึกฝึกฝนมาต้องนานมากจนกระทั่งขนาดนี้เนี่ยคือไม่มีใครเต้นรำดีเท่าลิซ่าแล้วในโลกนี้แหละค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะบางทีมันแบบตอน cutting ของ Rockstar เนี่ยนะคะ มันบอกว่าต้องไปเร็ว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 คิดว่าไปเร็วจริงๆเนี่ยเขาเต้นปกติของเขานะเต้นเร็วจะว่ามันต้องต้อง
ครับ
slow motion บ้างอะนะคะแบบโอ้โหแบบ
อืม
เจ๋งเจ๋งมากแล้วคือเราเราพยายามฟังไปเฮ้ยทำไมแบบว่า Japanese Japanese แล้วก็บอกให้ให้ขึ้นมาว่าใช่นะคะ เพลงที่ออกมาเนี่ยนะคะ คนต่างประเทศจะมองคนเอเชีย ถ้าไม่เป็นจีน Chinese ก็เป็น Japanese อะสองอย่างนี้เองอะนะคะ
ครับ
แล้วลิซ่านี่เอาเพลงใหม่ออกมาเนี่ย คือไม่ใช่แค่เอาเพลงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาเรียกว่าประกาศว่าตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นคนไทย และคือถ้าอยากเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงอ่ะนี่คือซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
อืม ครับอืมตัวของน้องลิซ่าเองก็น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยตัวของน้องอยู่ด้วยนะครับ
ที่แบบ
คุณคุณป๊อปครับคราวนี้เนี่ยทำไมน้องลิซ่าซึ่งเป็นลูกหลานคนไทยแท้ๆครับแต่ว่าไปอยู่ในดงของ
ใช่
Kpop ของเกาหลีใต้และสุดท้ายกลายเป็น Kpop สาวอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของเกาหลีใต้ไปได้เนี่ยมัน มันต้องใช้ความสามารถความขยันความอดทนการศึกษาเรียนรู้เนี่ยต้องมากกว่ามากกว่าคนอื่นเนี่ยหลายเท่าเลยนะครับถึงก้าวไปถึงตรงนั้นได้
หลายเท่าแล้วก็คนที่เป็นคนต่างประเทศนะคะ ของเกาหลีเนี่ยคือจะได้ค่าตัวต่ำกว่านะคะ จริงๆแล้วลิซ่าเข้ามาคือจะเป็นแบบว่าเป็นแรปเปอร์คนที่สองจากเจนนี่นะคะ ก็คือว่าเป็นคล้ายๆเสริมแล้วคือเขาจะเน้นบอกว่าอ่ะฝ่ายเต้นนะคะแดนเซอร์นะคะ
ครับ อืมอืม ครับ
อ่าไม่ไม่ใช่แบบเกาหลีจ๋าไม่ใช่กุ๊กกิ๊กนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นแดนเซอร์อะ
อ่าอ่า
แดนเซอร์ที่แบบแรปด้วยอะนะคะแรปแล้วก็เขาเรียกว่า
อ่า
swag
ครับ
มี swag มหาศาลมากเลยอะนะคะ คือว่าอดทนมหาศาลเหมือนกันนะเพราะว่าโดนมาเยอะมากเหมือนกันนะโดนบูลลี่เยอะมากด้วยความที่อ่าเป็นคนเขาเรียกว่า
อืม
Southeast Asia
ครับ
เอเชียที่แบบอ่านะคะไทยแลนด์พม่า อินโดคือภาคนี้อะนะคะ แล้วก็คือว่า อ่าเดี๋ยวนี้ถ้าเห็นวิดีโอนะดูดีๆนะคะ
ครับ
ลิซ่านี่ค่ะก็จะแบบแนะนำคนไม่ใช่แค่คนเยาวราชนะคะ คน แอล จี บี ที คิวด้วย
อืม
คนผิวเข้ม น้องลิซ่าคือตอนนี้กลับมาคือว่าผิวเข้ม
ครับ
นะคะ แล้วด้วยความที่แบบว่าเราอยู่ในวงการที่มันแบบว่าต้องโฆษณา whitening cream เยอะมาก เกาหลีคือ whitening cream อย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ่าอ่า ครับ
คือลิซ่าของเฮ้ยฉันจะเป็นคนไทยแล้วนะ ฉันจะเอาความเป็นเอเชียคนไทยของฉันออกมา
อืมอืมอืม
คือการทอทอการท่องเที่ยวนี่คือโฆษณาขนาดไหนไม่เท่ากับลิซ่าลง เอ็ม วี
ครับ
แล้วก็คือไปโฆษณาไปทำโฆษณาไปทำแบบเยาวราชเนี่ยเคยตอนช่วงตีสามตีห้านะคะ
อืมอืม
ถ่ายเอ็ม วีตอนนั้นเนี่ยอยู่คือว่าไม่บอกใครไม่ประกาศให้ใครนั่นคือทำจนช่วงว่าไม่ไม่ไม่มีคนอ่ะ
ครับ
นะคะโชคดีไปว่าฝนตก นะคะ เพราะว่าสวยมากมันมีสะท้อนจากแบบว่าจากท้องถนนขึ้นมาแบบเฮ้ย
<laughs> ครับ
เฮ้ยเขาทำมันตอนฝนตกด้วยล่ะแล้วมันมืดขนาดนี้คือแบบว่าปิดเยาวราชยังไงอ่ะ
เออ <laughs>
ลิซ่าเขาแบบว่าทำด้วยคือเขาอยากใส่เข้าไปเองอ่ะ
อืม ครับ
นะคะใส่เข้าไปใส่ swag ความอินเตอร์เข้าไปแต่คือแบบว่า
อืม
นิยมประเทศไทยนะคะ แนะนำความเป็นเอเชีย แนะนำความเป็นแบบว่าเป็นคน Bangkok อะ บีเค
ครับ
เค เลยนะคะ แล้วแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยเขาแบบประกาศแบบเสรีมากขึ้นว่าเขาไม่ใช่
อืม
Kpop อย่างเดียว ที่หนึ่งของคนไอดอลของ Kpop ก็คือลิซ่า
ครับ
แต่ความเป็นไทยอ่ะตั้งแต่อ่าลาลิซ่าออกมาอัลบั้มน่าจะปีที่แล้วเนาะก็มีการแบบลำไทยมีการใส่ความเป็นไทย
อืม
แต่ตอนนี้อ่ะใส่ location เข้าไปด้วยค่ะ
ครับ
นะคะตัดต่อสวยมากค่ะ
อืม ครับว่า เอ็ม วี ของ Rockstar ที่เพิ่งมีการเปิดฉบับเต็มออกมาเนี่ยครับคุณป๊อบครับคือมีอะไรที่ ที่มันโดดเด่นหรืออะไรที่สะท้อนให้เห็นถึงการก้าวไประดับสู่ระดับโลกอย่างที่คุณป๊อปว่าสำหรับน้องลิซ่าเนี่ยฮะ
โอ้โห beat เบสตุ่มตุ่มตุ่มนะคะ มันคือเขาเขามาทางนี้อะมันคือมันแบบ มันดู tough มันมี rough มันคือมันแบบว่า
อ๋อ
มันไม่ใช่หวานแหววคือ black pink นะคือมันคำว่าแบบว่า black คือแบบความมืด pink คือหวานนะคะ
ครับ
ไม่ใช่หวานจ๋า
อืมอืม
ลิซ่าคือมาที่จะทำให้มันไม่ไม่เลี่ยนเกินไปนะคะ ก็คนอื่นจะแบบว่าจะหวานนะคะ
อืม
เจซูก็หวานชอบนะอ่าเสียงจะเป็นแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยนึงนะคะ
ครับ
แล้วก็ นะคะ คนอื่นไปโรเซ่ก็จะหวานแบบของเขาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมี swag หน่อยนึงก็จะมีเจนนี่และลิซ่าสองคนนะคะ ที่จะแบบว่าจะจะแบบโคอยู่
อืมอืม
แต่ลิซ่าคือเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ใช่แบบว่านะฉันเป็นโซโล่คนเดียวแล้วคือดังคนเดียว แต่ว่าเขาจะแค่ประกาศว่าเขาเป็นตัวไหนนะคะ ในตัวละครของสี่คนนี้แหละ
ครับ
นะคะเขามาทางนี้โดยเฉพาะเลยคือเขาเต้นเจ๋งมากตอนช่วงโควิดนะคะ ก็คือทำนะคะ Lily Film คือแค่เอาเพลง cover มาเต้นใส่แล้ว โอ้โห จะเป็นแบบแลติน โอ้โห จะเป็นแบบอะไรช็อกโกแลตแบบเพลงแต่ละเพลงที่เขาใส่เข้าไปเนี่ย
ครับ
เขา interpret ขึ้นมาดีมาก
อืมอืม
ร้องก็เสียงดีนะคะ แล้วหน้าตาเนี่ยคือลิซ่าใส่ผมมาเนี่ยนะคะ โอ้โหแบบ คิดถึงแบบตอนช่วงคิวบิลอะนะคะ ตอนแบบเนาะอือหือ
ครับ อืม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  นะ
เขาเขาลำสวยมาก
ครับครับคือผมเข้าไปดูใน YouTube นะคุณป๊อบฮะล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
มีคนเข้าไปดูละสามสิบเก้าล้าน สามแสน เก้าหมื่นกว่าคนฮะ
อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็คงจะทะลุสี่สิบล้านแล้ว ถามคุณป๊อปในฐานะที่อยู่ในแวดวงเกี่ยวข้องกับ entertain เนี่ยฮะ ทำไมคนทั่วโลกคือคงไม่ใช่เฉพาะคนไทยไม่ใช่เฉพาะคนเกาหลีไม่ใช่เฉพาะคนเอเชียแล้วล่ะตอนนี้นะคนทั่วโลกอะความจริงก็นิยมชมชอบน้องลิซ่ามาก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ว่าพอมาเจอ เอ็ม วี ชุดเนี้ยจัดทะลุสี่สิบล้านอยู่ล้อมล่อแล้วถามคุณป๊อปครับว่าทำไมคนทั่วโลกถึงชอบน้องลิซ่าทำไมชอบ ลูกหลานไทยคนนี้ฮะ
โอ้โห เขา เขาเก่งอะ <laughs>
อืมคือ
เขาเก่งด้วยความฝึกเขาเก่งด้วยความวินัยเขาเก่งด้วยความที่เขาตั้งใจตั้งแต่เด็กมาว่าจะเป็นนักเต้นตั้งใจฟังเพลงเกาหลีตั้งแต่นะน่าจะสักหกเจ็ดขวบตั้งแต่ตั้งใจแบบว่าไปไปแข่งขันแล้วก็โดนคัดเลือกมานะคะแบบว่า
ครับ อืมอืม ครับ
สี่พันคนอ่ะเป็นแค่คนเดียวนะคะที่บริษัทที่เกาหลีเอาไปแบบว่าเอาไปแบบดองไว้หกเจ็ดปี
อืม อ๋อ
นะคะแล้วฝึกไปอยู่ที่นั่นน่ะคือแบบโอ้โหใครไปเกาหลีบ้างเนี่ยนะคะคืออยู่หกปีกว่าแล้วกินกิมจิทุกวันได้นี่นี่สาขาเก่งมาก
ครับ
นะคะความอดทนสูงมากนะคะก็คือเขายังบอกว่าร้องไห้เลยนะคะแรกๆไปเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าโดนบังคับไม่ให้ใครพูดภาษาอังกฤษ
<laughs> ครับ
ใส่
อืมอืม
เขาต้องฝึกมากกว่าคนอื่นนะคะเขาต้องฝึกมากกว่าเพราะว่าค่าตัวก็ต่ำกว่าคนอื่นเจ็ดเท่านะคะด้วยความ
ครับ อ๋อนี่ต่ำกว่าคนอื่นถึงเจ็ดเท่าเลยเหรอคุณป๊อบฮะ
หมายของที่นู่นด้วย ใช่ค่ะใช่
โอ้โหคือความจริงก็คงจะเอาไปเสริมไปเป็นแดนเซอร์อย่างที่คุณป๊อปว่านะเพียงแต่ว่าอาจจะโดยความสามารถหรือความตั้งใจของน้องก็เลยทำให้ทะลุโด่งดังมากกว่าใครเพื่อนเลย
ใช่ ถูก ต้อง
คราวนี้คุณป๊อปครับผลที่มันจะตามมาจาก
ใช่
เอ็ม วี ชุดนี้นะครับ Rockstar รวมไปจนกระทั่งถึงไม่ว่าจะเป็นผลงาน ผลงานของน้องลิซ่าในลำดับต่อไปรวมไปจนกระทั่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยถ้าให้คุณป๊อปเนี่ยลองสาธยายลองอธิบายที่มันจะมีอะไรตามมาแค่ไหนอย่างไรครับสำหรับประเทศไทยสำหรับเยาวราช รวมไปจนกระทั่งถึงอะไรพื้นที่ที่เป็นแหล่งที่แหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยอ่ะ
ค่ะก็คือว่าประเทศไทยนะคะประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศท่องเที่ยวนะคะแล้วตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะคะ
ครับ
การทั้งทททและรัฐบาลพยายามกระตุ้นการท่องเที่ยวให้มากขึ้นให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะกลับมาทุกสีทางนะคะทุกอย่างเลยนะคะเพื่อจะให้มันกระตุ้นกลับมาเพราะว่ามันแบบคือเศรษฐกิจมันไปแล้วคือโอ้โหทุกคนเนี่ยคือนะผ่านมามรสุมมหาศาลมากเลยอ่ะแล้วคือบางคนก็ยังไม่ฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วเรากระตุ้นขึ้นมาแบบนี้คือว่า
อ่า ครับ
คนยังไม่นะ แต่ว่าคือลิซ่ามาเนี่ยทุกอย่างที่ลิซ่าแตะนี่เป็นทองหมดเลยอะนะคะแบบ
อืมครับครับ
อะไรอะแหวนเบลแกรี่เนี่ยอะไรแบบแปดหมื่น แบบ
<laughs>
ลิซ่าใส่ทีเดียวหมดเกลี้ยงไม่มีบนตลาดอ้ายนะคะไอ้ตุ๊กตาเบื้องเนี่ยแล้วล่ะลาบูบูอะไรสักอย่างเดี๋ยวอะไรก็ไปดูเนี่ย
ครับ อืมอืม
คือแบบไปเดินแถวไหนแถวไหนนะคือแบบว่าบางทีนักเรียนนักศึกษาแบบพาไปดูทำไมตุ๊กตาเบื้องเนี่ยติดกระเป๋าทุกคนอะไรเกิดขึ้น
ครับอืมอืมอืม
นะคะ โอ้โหพอลิซ่าใส่มาค่ะ
ครับ
ลิซ่าใส่มาก็คือดังขึ้นมาเลยอ่าลิซ่าตอนนี้ก็น่าจะอายุสักเจ็ดสิบยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดคือเนาะ ไปอยู่อ่าเกาหลีตั้งแต่น่าจะอายุเท่าไหร่คะสิบสามได้ไหมสิบสามสิบสี่ขวบ
ครับประมาณนั้นครับสิบสิบสิบสามสิบสี่ปีนะครับตอนที่
ใช่
ชนะการคัดเลือกอะฮะ
ตอนที่ออกมานี่คือแบบบอกว่าคือฝึกมาขนาดไหนอ่ะ
อืม
การเต้นของเขาเนี่ยมันมันคมกริบมากเลยอ่ะมันเป๊ะมากเนี่ยเขาเป็นแบบเป็นเป็นโค้ชเป็นเป็นไอดอลของแบบประเทศจีนไปเรียนภาษาจีนอ้าวภาษาไหนที่ต้องการเรียนภาษานั้นนะคะ
ครับ อืม อ๋ออ๋อ
นะคะ นะคะแล้วคือแบบเขาเขาแบบว่าหาอะไรทำอ่ะตลอดเวลาด้วยด้วยความแบบว่าการเต้นเป็นอะไรที่อินเตอร์เพราะว่า
ครับ
Blackpink เนี่ยเพลงมันเป็นแบบภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ
ครับ
คือมันดังขึ้นมาด้วยความแบบนะคะอ่ะรู้ว่าโปรดิวเซอร์เท็ดดี้เนี่ยคือใส่ความแบบ
อืมอืม
ตึงตะดึงตึงตะดึงนะคะหรืออะไรที่มาที่เป็นเบสใหญ่ๆ
ครับ อืมอืมอืม
นะคะแล้วมันคือมันไม่หวานแหววเกินไปแต่ก็คือก็ไม่ tough เกินไปเนี่ยคือคำว่า Blackpink ความเข้มและความหวาน
อ๋อ
ผสมกัน
ครับครับครับคุณป๊อบครับคือตอนนี้นะฮะที่อ่าเยาวราช
นะคะ
<laughs> จุดที่มีการไปถ่าย เอ็ม วี นะฮะปรากฏว่าโอ้โหมีแฟนคลับมี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยแล้วก็ <laughs> น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งตอนนี้ไปปักหมุดกันโอ้โหไปไปไปที่นั่นกันอย่างล้นหลามเลยครับอ่าอ่าคุณป๊อบครับนี่เป็นเพียงแค่น่าจะเป็นปฐมบทนะ คือเข้าใจว่านับจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่น้องลิซ่าได้ทำไว้เนี่ย จะก่อให้เกิดมรรคผลตามมามหาศาลเลยสำหรับ ทั้งเรื่องของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเยาวราชทั้งเรื่องของการโปรโมทประเทศไทยทั้งการเป็นที่ปักหมุดของบรรดานักท่องเที่ยวทั้งหลายและสิ่งหนึ่งคุณป๊อปครับซึ่งผมก็จะว่านี่น่าจะน่าจะเป็นผลในระยะยาวเลย ก็คือการเป็นต้นแบบเป็นไอดอลให้กับเด็กและเยาวชนของคนไทยที่จะมาสานฝันของตัวเองในเวลาถัดมานี้โดยอาศัย น้องลิซ่าเนี่ย คุณป๊อปมองอย่างนี้ไหมครับ
เอ่อมองคือว่าตอนนี้พลังของการอินฟลูเอนเซอร์นะคะอย่างแท้จริงอ่ะ
ครับ
influence อะไรขึ้นมาได้อ่ะมันอยู่ในมือลิซ่าถ้าเขาทำตอนต้นๆเนี่ยเขาจะแบบอีทำไมทางนี้ได้ไงแต่ตอนนี้คือดังมหาศาลนะคือเขาไม่มันมา drop อัลบั้มนะคือ Blackpink เป็นแบบอ่าเป็นวงที่เพลงแค่ซิงเกิลออกมาอ่ะมีละซิงเกิลมีละหยดน้ำนิดนึงนิดนึงจนคนมันหิวอ่ะหิวมากหิวการที่อยากจะต้องการอะไรจาก
ครับ อืมอืม
Blackpink สักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็คือว่าเฮ้ยยังไม่มีวงไหนวงจะไม่เรียกว่าแบบว่า วงผู้หญิงก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีวงไหนที่มันดังขนาดนี้อ่ะ
อืมอืม
นะคะมหาศาลขนาดนี้คือแบบอ่ะสมัยก่อนอาจจะเป็นแบบ Spice Girl แต่ไม่ใช่ขนาดนี้อ่ะ
ครับ
นะคะพอพอคิดออกไหม
ครับครับ
คือแบบว่าทั้งสี่คนแล้วคือว่าทุกคนเนี่ยจะมีแบบแบรนด์เนมของตัวเองติดติดติดไว้อ่ะนะคะ ว่าเขาเป็นเป็นพรีเซนตอนนี้โอ้โห
อืม
Celine เนี่ยเป็นยี่ห้อที่นะ คนอื่นได้แบบ โอ้โห Christian Dior Valentino
ครับ
Chanel
อืมอืมอืม
Celine ไหนคะเนี่ย ไม่มีใครรู้จัก Celine แต่ลิซ่าโดนใส่ยี่ห้อที่แบบว่าไม่มีใครรู้จักมากมาย ตอนนี้ Celine เต็มบ้านเต็มเมือง
ครับอืมครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ คือเขาเขาเขาแตะอะไรแล้วก็จะสวยงามมาก แล้วก็ลิซ่าเขาบอกว่าวางตัวเป็นอ่ะค่ะ
อืม
แล้วก็มาจากครอบครัวที่อบอุ่น
อืมอืม
นะคะแล้วก็เราว่าเขา support ได้ได้ดีมากค่ะ เขามีทีมงานมีไม่ไม่ทีมงานคือพ่อและแม่รักมาก
ครับ อืมอืมอืม
ส่งให้ส่งเสริมให้ขนาดนี้นะคะ
ครับ
อืมลิซ่าเป็นคนถ่อมตัวน่ะลิซ่าเป็นคนที่ไม่แบบ แบบดังๆขึ้นมาอย่างเดียว คือเขาเขาเขาแบบดูแลทุกคนน่ะให้มัน team player
อืม คือวางตัวเป็นนะคุณป๊อปครับวางตัววางตัวเป็นเออ
พอตัวเองเป็นมากค่ะ
นะ
ใช่
แล้วก็คนในลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นขวัญใจเป็นคนที่ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะติดตามชื่นชมแล้วก็มองว่าเนี่ยเป็นคนที่สร้างความสำเร็จแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะฮะวันนี้ขอบพระคุณคุณป๊อปอาริยาอย่างยิ่งเลยครับที่สละเวลามาพูดถึงน้องลิซ่ารวมไปจนกระทั่งถึงเบื้องหลังความสำเร็จและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยจากน้องลิซ่านะครับขอบคุณคุณป๊อปอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ